ไปดูวิถีชีวิตแบบ New Normal นะครับ ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า มีหลายงานครับที่ถูกยกเลิก และก็บางงานก็ถูกเลื่อน หนึ่งในนั้นที่เลื่อนมาจัดหลัง New Normal นะครับโควิดซาจะได้เจอครับ โดยบมจ.กรังปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดหรือ GPI พร้อมจะเปิดฉากงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบ ครับ วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ครับ โดยนายประจินเอี่ยมลำเนาประธานเจ้าที่บริหารบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ผู้นำสร้างสรรค์การจัดกิจกรรมให้บริการข่าวสารข้อมูลสาระเพื่อสร้างประสบการณ์และความบันเทิงที่น่าประทับใจ เปิดเผยนะครับว่าในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทพร้อมเปิดฉากงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะฮะ ภายใต้ธีม Inspiration Unlock the Future ณ อาคาร Challenger Hall หนึ่งถึงสาม Impact Arena เมืองทองธานี บนพื้นที่จัดงานรวมกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตารางเมตร ซึ่งนับว่าเป็นงานจัดแสดง Exhibition ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และตรงกับปีการเฉลิมฉลองการก่อตั้งบริษัทครบ ห้าสิบ ปีอีกด้วย จึงได้เตรียมการจัดงานอย่างเต็มที่ไม่แพ้ทุกครั้งที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ